บทที่ 5 แชมป์โลกคนใหม่ของ ONE Championship ชัยชนะเหนือเสมาเพชรเท่ากับว่าตอนนี้ตะวันฉายมีโอกาสสูงมากเลยที่จะได้เปิดศึกชิงแชมป์รุ่น 145 ปอนด์กับน้องโอไก่ย่าง 5 ดาวต่อไปในอนาคต แต่ตัวตะวันฉายกลับเลือกที่จะยอมรับความจริงที่ว่าเขาไม่สามารถทำน้ำหนักให้อยู่ในรุ่นนี้ได้อีกแล้ว และขอขยับขึ้นไปชกในรุ่น 155 ปอนด์แทน ซึ่งเมื่อถึงคราวที่ต้องย้ายรุ่นจริงๆ ตะวันฉายก็ยังทำผลงานได้ดีเหมือนเดิม เอาชนะน็อกนิคลาสลาเซนไปได้ในยกที่ 2 ได้สิทธิ์ชิงแชมป์กับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ต่อทันที ปรากฏว่าไฟต์ระหว่างตะวันฉายกับเพชรมรกตได้กลายเป็นไฟต์เด็ดประเด็นร้อนที่ถูกนำมาพูดถึงในหมู่แฟนมวยเป็นอย่างมาก เพราะถึงแม้ตะวันฉายจะมีผลงานการชกที่น่าประทับใจ ชนะน็อกมาตลอด อยู่ในช่วงกำลังสด และมีเทคนิคการชกที่พลิ้วไหวดุดันครบเครื่อง แต่หลายๆคนก็เชื่อว่าทางฝั่งเพชรมรกตเอง ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นรองเหมือนราคาที่ออกมาเหมือนกัน เพราะถ้าพิจารณาจากเกียรติประวัติผลงานที่ผ่านมา ก็ต้องบอกเลยว่าเพชรมรกตเคยผ่านนักมวยระดับพรีเมียมมาแล้วไม่ใช่น้อย ประสบการณ์ไม่เป็นสองรองใคร แรงดีไม่มีตก เคยชกในพิกัดนี้มานานแล้ว และถึงแม้ว่าไฟต์ก่อนหน้าของเขา จะเป็นการเฉือนชนะคะแนนจิมมี่เวโนไปแบบชวนดราม่า แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเพชรมรกตไม่ใช่หมูให้ตะวันฉายเชือดง่ายๆอย่างแน่นอน ในที่สุดวันชกก็มาถึง ซึ่งรูปเกมการชกที่ออกมา ก็ต้องบอกเลยว่าสูสีคู่คี่ชวนลุ้นเหลือเกิน โดยทั้งตะวันฉายและเพชรมรกตต่างก็มีจังหวะทำผลงานเด็ดๆของตัวเองสลับกันไปมา ก่อนที่ในช่วงปลายยก ตะวันฉายจะอาศัยช่วงที่เพชรมรกตเบาเกมลง จัดการเดินหน้าออกอาวุธทำผลงานไม่มีหยุด จนกระทั่งสุดท้ายแล้ว ก็สามารถเอาชนะคะแนนเพชรมรกตไปได้แบบเอกฉันท์พร้อมคว้าแชมป์ของ ONE Championship มาครองได้สมใจอยาก จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็ทำให้น่าสนใจเหลือเกินครับ ว่าเส้นทางต่อจากนี้ของตะวันฉายจะเป็นยังไง เพราะว่าเขามีตัวเลือกให้ทำบิ๊กไฟท์เยอะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดศึกล้างตากับเพชรมรกตหรือสิทธิชัย หรือแม้แต่การปะทะกับยอดมวยคิกบ็อกซิ่งอย่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน แต่ที่แน่ๆคือมั่นใจได้เลยครับ ว่าเส้นทางในอนาคตของตะวันฉายจะสว่างไสวสมกับชื่อของเขาอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์